สวัสดีครับ กับช่องเปิดทางรวยนำโชคนะครับ โอเควันนี้เรามาพบกัน กับตัวเลขดีๆอีกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คำเตือน วิดีโอจัดทำขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายและการพนัน ทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคครับ วันนี้ มีตัวเลข เกี่ยวกับ สูตรสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สูตรสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เมื่อ คลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไป เมื่อวันที่ วันที่หนึ่งเดือนสี่หก คำนวณได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับนี่ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่า หมุนสามครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้สูตรนี้เข้านะครับ ก็คือ อย่างเราย้อนไปวันที่สิบหก เดือนสามแล้วที่หนึ่งเดือนสามแล้วก็สิบหกเดือนสองครับอันนี้ครั้งที่หนึ่ง อันนี้ครั้งที่สอง อันนี้ท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง วิธีคิดก็เหมือนกันแหละครับก็คือเอาท้ายครั้งที่หนึ่งกับท้ายครั้งที่สอง เอามาบวกกัน แล้วจะได้ผลลัพธ์ของ ครั้งที่หนึ่ง คือครั้งนี้ครั้งที่หนึ่ง โอเคนะครับ อย่างยกตัวอย่าง ท้ายครั้งที่หนึ่งห้าสองสามกับสามเจ็ดเจ็ด เราคิดออกมา ผลก็คือ ครั้งที่หนึ่ง ออก ห้าเจ็ดเจ็ด เราคิดได้หลักร้อยห้าหลักสิบ ได้เจ็ดหลักหน่วยได้เจ็ดนะครับ อันนี้ก็ถูกครับแล้วก็สี่สองศูนย์ก็คิดได้สี่หลักร้อยสองหลักสิบแล้วก็ศูนย์หลักหน่วยก็สี่สองศูนย์ถูกครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนสี่หกครับ คิดออกมาได้หลักร้อยหนึ่งหลักสิบหนึ่งแล้วก็หลักหน่วยหนึ่ง ก็คือผลก็คือออกหนึ่งหนึ่ง เรามาดู ของ งวด ประจำวันที่สิบหกเดือนสี่หกหกนะครับ ว่าวิธีคิด แบบไหนก็เหมือนกันแหละครับก็คือ เอาท้ายครั้งที่หนึ่ง กับท้ายครั้งที่สอง เอามาบวกกัน วิธีคิดคือ หลักร้อยที่ตารางเนี่ยครับเอาหลักร้อยหาหาหลักร้อยก่อนแล้วก็หาหลักสิบ แล้วก็หาหลักหน่วย วิธีหา หลักร้อยคือเริ่มจาก เลขท้ายครั้งที่สอง เก้าศูนย์เอาเก้าศูนย์มาบวกกัน ก็เก้าศูนย์บวกกันก็ได้เก้า เราเอามาใส่หลักร้อยเลยครับเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็หลักสิบเนี่ยเราเริ่มมาจาก ท้ายครั้งที่หนึ่ง ก็คือเอาเก้า เก้ากับหกมาบวกกัน ได้สิบห้า สิบห้า เราก็ใส่ห้าลงไปนี่ครับสิบห้าใส่ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปด อันนี้คือหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยหาจาก ท้ายครั้งที่หนึ่งมาบวกกับท้ายครั้งที่สองแปดกับสองมาบวกกัน ก็ได้สิบ สิบก็คือศูนย์ เราก็ใส่ที่หลักหน่วยคือศูนย์ หนึ่งสองสาม วิธีคิดแบบนี้ครับ อันนี้เรามารอลุ้นกันว่าวันที่สิบหกเดือน สี่หกหก จะมีหลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งสอง หรือไม่ หรือหลักสิบจะมีห้าหกเจ็ดแปดหรือหลักหน่วยจะมีศูนย์หนึ่งสองสาม เรามารอลุ้นกันครับก็คือสูตรสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับที่เราคิดออกมา โอเคนะครับ โอเค อันนี้เป็นเพียงแนวทางของเอ่อ ของหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายโดยเด็ดขาดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอเค ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ